พระเยซูคริสต์ทรงตรัสว่า เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีนั้นย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา เราเองจะค้นหาแกะของเรา และจะเที่ยวหามัน ดังผู้เลี้ยงแกะเที่ยวหาฝูงแกะในวันที่แกะของเขากระจัดกระจายไป เราจะเที่ยวหาแกะของเราดังนั้น เราจะเลี้ยงเขาในลานหญ้าอย่างดี ตัวเราเองจะเป็นผู้เลี้ยงแกะของเรา เราจะกระทำให้เขานอนลง เราจะเที่ยวหาแกะที่หาย เราจะพันผ้าให้แกะที่กระดูกหัก และเราจะเสริมกำลังแกะที่อ่อนเพลีย เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าของเราทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี นมัสการพระเจ้าด้วยกัน
พระองค์เป็นผู้เลี้ยงจิตวิญญาณข้าเชื่อฟัง ทรงนำตามทางพระองค์ข้าจะตามไป ข้าได้ตัดสินใจ เชื่อฟังพระสุรเสียงทรงเรียกไปยังทางใด
พระองค์เป็นผู้เลี้ยง
ข้าจะไป พระองค์เป็นผู้เลี้ยงจิตวิญญาณข้าเชื่อฟัง ทรงนำตามทางพระองค์ข้าจะตามไป ข้าได้ตัดสินใจ เชื่อฟังพระสุรเสียงทรงเรียกไปยังทางใด ข้าจะไป ในทุ่งหญ้าที่เขียวสดขจีหรือลำธารสงบเงียบพระผู้เลี้ยงจิตวิญญาณจะทรงนำไป เมื่อเผชิญภูผาสูงตระหง่านวังเขาลึกและอันตรายพระผู้เลี้ยงจิตวิญญาณจะทรงนำไป
พระองค์เป็นผู้เลี้ยง
พระองค์เป็นผู้เลี้ยงจิตวิญญาณข้าเชื่อฟัง ทรงนำ ตามทางพระองค์ข้าจะตามไป ข้าได้ตัดสินใจ เชื่อฟังพระสุรเสียงทรงเรียกไปยังทางใด ข้าจะไป ในทุ่งหญ้าที่เขียวสดขจี หรือลำธารสงบเงียบพระผู้เลี้ยงจิตวิญญาณจะทรงนำไป เมื่อเผชิญผู้พาสูงตระหนานว่าคนลึกและอันตรายพระผู้เลี้ยงจิตวิญญาณจะทรงนำไป
ในทุ่งหญ้าที่เขียวสดขจีพระองค์จะทรงนำเรา
ในทุ่งหญ้าที่เขียวสดขจีหรือลำธารสงบเงียบพระผู้เลี้ยงจิตวิญญาณจะทรงนำไป เมื่อเผชิญผู้พาสูงตระหนานว่าความลึกและอันตรายพระผู้เลี้ยงจิตวิญญาณจะทรงนำไป
พระผู้เลี้ยงจะทรงนำเรา
พระผู้เลี้ยงจิตวิญญาณจะทรงนำไป
ในท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวสดริมน้ำแดนสงบเราจะเห็นถึงการจัดเตรียมอย่างดีเลิศที่มาจากพระเจ้าและเราจะได้รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา จงรู้เถิดว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราและเราก็เป็นของพระองค์เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ข้าพระองค์จะกล่าวสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราและเราเป็นประชากรแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ยินขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะบอกพี่น้องข้างซ้ายข้างขวาว่าท่านคือประชากรของพระเจ้าเป็นฝูงแกะแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ นมัสการพระเจ้าด้วยกัน
ในทุ่งหญ้าของพระเจ้ามีน้ำและหญ้าอุดมดี มีน้ำธาร ยามเขียวดี ยามค่ำคืน ข้าเดินไปกับพระเจ้าแม้มืดมิ
ทางลำบาก ข้าเดินตาม ครั้งด้วยกันค่ะมีน้ำท่า มีน้ำท่า ยาเขียวดี ยามค่ำคืน ข้าเดินไปกับพระเจ้าแม้มืดมิด ทางลำบาก ข้าเดินตาม จงชื่นใจ จงชื่นใจโห่ร้องถวายพระยาโฮวา ด้วยจิตใจชื่นชมยินดีในพระองค์ในพระองค์เราจะเข้ามาเฝ้าด้วยร้องเพลงจะบรรเลงเพลงขอบพระคุณ เพราะพระคุณพระองค์และความรักมั่นคงดำรงอยู่นิรันดร์ เราได้เป็นประชากรของพระยะโฮวา เป็นฝูงแกะที่พระองค์ทรงบำรุงเลี้ยงทรงเลี้ยงดู เราจะเข้ามาเฝ้าด้วยร้องเพลงจะบรรเลงเพลงขอบพระคุณ เพราะพระคุณพระองค์และความรักมั่นคง
เราได้เป็นประชากรของพระเจ้า
เราได้เป็นประชากรของพระยะโฮวา เป็นฝูงแกะที่พระองค์ทรงบำรุงเลี้ยงทรงเลี้ยงดู เราจะเข้ามาเฝ้าด้วยร้องเพลงจะบรรเลงเพลงขอบพระคุณ เพราะพระคุณพระองค์และความรักมั่นคง
เราจะเข้ามาเฝ้าพระองค์
เราจะเข้ามาเฝ้าด้วยร้องเพลงจะบรรเลงเพลงขอบพระคุณ เพราะพระคุณพระองค์และความรักมั่นคงดำรง
เพราะพระคุณพระองค์
เพราะพระคุณพระองค์และความรักมั่นคงดำรงอยู่นิรันดร์
มือสรรเสริญพระเจ้าของเราพระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดีเลิศฮาเลลูยา เชิญพี่น้องนั่งลง พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยง พระองค์ทรงเลี้ยงดูอิสราเอลอย่างกับเลี้ยงแกะ พระองค์ทรงชุบเลี้ยงเขาทั้งหลายในถิ่นทุรกันดารตลอด สี่สิบ ปี และเขาทั้งหลายไม่ได้ขาดสิ่งดีใด พระองค์ทรงเลี้ยงดูเราทั้งหลายเช่นเดียวกัน
พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี พระองค์สละชีวิตของพระองค์เพื่อฝูงแกะ ด้วยบาดแผลของพระองค์ เราจึงได้รับการรักษาให้หาย ด้วยพระโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์นั้น เราทั้งหลายจึงได้รับความรอด พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ยิ่งใหญ่ ทรงกระทำให้เราทั้งหลายสมบูรณ์ในการดีทุกอย่าง และทรงเป็นพระผู้เลี้ยงที่ทรงพระชนอยู่ เพื่อจะทรงสถิตอยู่ด้วยกับเรา และพระองค์จะทรงนำเราไป ไม่ว่าทุ่งหญ้าเขียวสด หรือวางเขาเงามัจจุราช เราทั้งหลายจะมีพระเจ้าเป็นผู้ทรงนำ
พระเจ้าทรงเลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขาดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ทางเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ขอ
ขอสุภาพสตรีค่ะ
งพระ
พระเจ้าทรงเลี้ยงดู
องค์ พระเจ้าทรงเลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา
สุภาพบุรุษ
พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระ
พระเจ้าจะทรงนำเรา
พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด หากเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงาม ติด
ยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ขอพระเจ้าเป็นผู้ทรงนำเราต่อไปฮาเลลูยา
พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด หากเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
เราไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะพระหัตถ์ของพระผู้เลี้ยงที่ดีเลิศนั้น ประคองเราไว้ และไม่ว่าผ่านภูเขาเงามัจจุราช เราจะเห็นถึงการจัดเตรียมของพระองค์ เราจะเห็นถึงการฟื้นฟูจิตวิญญาณที่มาจากพระเจ้า เราจะเห็นถึงการปกป้องที่มาจากพระองค์ เราทั้งหลายจะปลอดภัย และเราทั้งหลายจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงประเสริฐของข้าพระองค์ และข้าพระองค์มั่นใจว่าความดีและความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามข้าทั้งหลายไปตลอดวันแห่งชีวิต
พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพี่น้องนี่แหละครับบอกว่าอย่างสุดเสียงด้วยกันพระเจ้าจะนำเราพระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยาก จะขอติดตามพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะพระองค์คือผู้เลี้ยงของเราฮาเลลูยา ใช่แล้วพระเจ้าค่ะติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระ องค์ ใช่แล้วข้าแต่พระเจ้า ข้าหลายติดตามพระองค์เจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงเลี้ยงดูข้าพงหลาย พระองค์ทรงรักข้าพงทั้งหลายโปรดเปิดตา ฝ่ายจิตวิญญาณให้กับข้าพงหลายจะเข้าใจถึงความรักของพระองค์มากขึ้นมากขึ้นเพื่อข้าพหลายจะมีชีวิตอยู่เพื่อตอบสนองต่อความรักของพระองค์เพื่อจะพบกับความรักของพระองค์และเพื่อจะดำเนินชีวิตตามพระทัยของพระองค์ต่อไปอธิษฐานในการในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน จะนั่งครับ